สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อครับพี่โจแล้วก็
พ้อกันแล้วมื้อนี้กับลูก
ยายสิน กินแซบครับ
บ่พ้อกันโดนแล้ว
ผมว่ากันโดนแล้วเด็กก็บอกกันซุ้มมืออยู่
ว่าโดนแล้ว
แม่กับลุงบ่
เออ
แม่กับลุงมามือนี่ครับผม
เราบ่ถูก
ว่าตัว วันนี้ไฟแม่มาซอยจุว่าอยากกินซอยจุ
บ่เห็นกับลูกหลายมื้อแล้ว
มาเขามาซอยจุกันไม่เห็นกับลูกหลายมือเลยไปโทรคุยกันตลอดอยู่
คุยแล้วว่าเห็น คนเนาะ
นี่เบิ่งเลยครับ ม่วงม่วงยังก็เอิ้นเนี่ย
ม่วงหยังบ่ฮู้ชื่อ
คือบ่อกหลองบ่
น้ำดอกไม้อิหยังบ่
น้ำดอกไม้เหรอ
นี่แม่น้ำดอกไม้บ่
โอ้
อกหลองบ่แม่น
บ่แม่นแม่นบ่ น้ำดอกไม้ หอมบ่
มันก็หอมตัวเนาะ
เหรอถือสิหอมเลยบ่
เฮาดมจังหอม
ดมยังหอมเลย หวานเนาะ ได้มาใส่น่ะ
ได้มาแต่เลย
ได้มาแต่ ของฝาก
ของฝากเลยได้อจ้ะนี่
แม่น้องวี่ซื้อมาฝากแม่กับแม่กินกับข้าว บ่มีแขวแล้วแต่ว่ากินจุได้บ่นี่
เตะกับกูเลย
เตะก็กลัวอย่างเดียวเลยมาเลยซอยจุแซ่บกับยายสินครับ สิหั่นให้เอาบางๆบ่
บางๆ
เอาบางๆเลยเนาะนี่เนื้อเฮาเนื้อสดๆครับหั่นบางๆน้อยๆอีแม่บ่ค่อยมีแขวครับจังซี่ได้บ่
บ่มีอะไรว่ามีจักเหลี่ยมจังซี่แหละเนาะ
ได้บ่นี่ แก้วขมๆครับตุ้ยข้าวเหนียวน้ำมันแซ่บ นี่หั่นบางๆจังซี่ครับ
โอ้ย
เผ็ดเลย
เออคักเลย
นี่ห่อกับข้าวเหนียวแซ่บครับ เดี๋ยวหนักเป็นโต๊ะกัน อันนี้เนี่ยโอ้ย
ไม่เอาเลยไม่หั่นเลย เอาน้ำปลามา
น้ำปลาบ่
มันคือบ่นัว
โอ้ยกับมันเห็นเนาะผมก็น้อยเลยเหรอน้ำปลาให้
โอ้ยบ่นัวแล้วเนาะ
เผ็ดปะ
ฮะ
เผ็ดปะ ใส่อีกแล้วป่ะเนี่ย พ่อวะ
ไอ้เจ้านี้ละ คุณบ่ต้องใส่คุณนัวแล้ว
อ๋อ เคยกินมั้เนี่ยเอิ้นนี่ยังอันนี้เขาเอิ้นนี่ยัง
ยำบ่ได้ดอกมันนะ
เอิ้นยัง
อันใส่คนมัน
ใส่ขน เอิ้นไอ้ห้างเพิงบ่แม่นบ่
อืม
ห้างเพิงบ่ อันนี้ผักขี้ริ้ว
แต่ที่ริ้วมัน
ผักขี้ริ้วห้างเพิงบ่คือกันเหรอ
กัดอันนั้นกันนั่นล่ะ ก็ปาดออกจากกันล่ะ
อันนี้มันเป็นด่างกันบ่
เนื้อด่างนี่ก็มีมันบ่ด่างก็มี
โอ้
โอ้ย เผ็ดจะไหน
เห็นบ่ขนาด
เผ็ดแล้วเนาะ
ใส่พริกหน่อยๆเล่น
นี่นะพริกหน่อย
ก็เคี่ยวหมากดี
โอ้
เจ้าของกินหมาก
อืม
คืออยู่เนาะ เอามันหวาน กินข้าวเหนียวตุยคำใหญ่ๆโอ้ คุณนะ <laughs> เด็ดแซ่บเลย นี่ครับ คำโอเลย
เผ็ดจ้ะ
เผ็ดเลย ห้างเผิงมันใหญ่ขึ้นห้างเผิง อันนี้หน่อยเต้เขากลัวห้างเผิงบ่ต้องหั่นใหญ่
โอ้
อ๋อตอนมึงไงนึงเดี๋ยวหอลาบแรกหมดเลยเนี่ยกินบ่หมดเนี่ยกินหมดเด้อ
ว้ายหาว่าไปวันเนาะ
มาบอกว่าตอน
เลยหมดกันเลย
น้องแซ่บมันกินได้หลายตัว หากินยากเด้อน่ะบ้านห้อง ก็บ่มีเงิน มี <laughs> เงินแล้ว อันนี้รถ ไปกินรถ
มีเงินบ่ได้อึดดอกอิหยังก็ได้
แนวกินบ่
มีเงินบ่อึดดอกแนวกิน
มันอยากจะบ่มีเงินเลยบ่
แม่น
ผู้ชมขอบคุณหลายๆนะ ยายสินบอกว่าเอามาเบิ่งได้หลายเนี่ยติ มาเบิ่งยายเลยยายกินข้าวให้เบิ่งก็มาเบิ่งเนาะ
เอาเบิ่งเรื่องแล้วกินข้าว
เดี๋ยว เมื่อนั้นเฮ็ด
อยากก็กินบ่นี่
เคยบ่ถามพี่น้องเบิ่ง เมื่อนั้นก้อยกับปอมจังได๋คนคือเบิ่งหลายก้อยแบบไหน
ก็ธรรมดานี่ล่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
นี่จ้ะ
อีส้มบ้านสิบอกหมู่เอามาให้ก็บ่เห็นเอามา
แต่มันสมบ่ได้ไปหาหรือเปล่า หวานดีเนาะ ก้อยกินแรงพร้อมเนาะ เอาไปก้อยกินแรงนั่น
ให้น้ำไปก่อน
บ่เข้มบ่เลยบ่นัวบ่ผมก็นัวบ่
บ่นัวแล้วจำบ่ถือ
แต่บ่ถือบ่นัวแล้วถ้าจำถือก็นัวแล้วโอ้
เอ้ยบาดจะแม่นนัวคักเด้อบาด
นัวเลยก็
เอ้ย
มันเก็บผักขี้ริ้วครับคุยผักขี้ริ้ว ใส่เนื้อนำ เป็นตะนวดเลิกแต่ทีนี้
มาไปหอดพุ่นดอก
อ๋อ
มันว่าไปหอดพุ่นดอก
บ่ ไอ้ยาผัดที่เร็วก็แซ่บเลยมั้ย
ไม่เอาแล้วไม่แก่
อ๋อมันกรุบๆดีว่ะ
ลองเหมือนกัน
ไปกินเดียวมาลองมึงเรียกโตเตะเลย
ยังกูเลย
ไปวัดไอ้มันเก่าเลยไปบาทมา
อืม
หลวงพ่อหลวงพี่มา
อืม
ต้นสิ่งไงครับ กินเราแรงมาเนี่ย
มันบ่เหลือ
ไม่เร็วเลยตอนเที่ยงกินอีกบ่
เรื่องมา
มันก็เที่ยงแล้วเนี่ย
เรื่องอย่างเป็น
เราล้างปากก็ม่วงๆแซ่บตัว
โอ้ยเผ็ด
สวยงามเหรอ มันยังกับซ่องอ่ะเขาก็เผ็ดแห้ง กินของม่วงนะครับ น่าจะแซ่บครับ
ง่วงมาหันงอ
เครื่องง่อมดีบ่
อืม
ตรงบ่มนิดหน่อยบ่
แก่ อืม
น้ำปลาเป็นไงนะ โอ้เหลืองกว่านี้ละ
อย่างรู้มอง
มันบ่ใช่ใช่หนึ่งง่อมดีมั้ง
อืม
ใช่หวานเป็นไงมั้ง
มันที่ปานเจ้าแม่นบ่
งานผมฝากยัง
อันหลามันบ่หวาน
ผมว่าพ่อกิน
เอารสเปรี้ยวนำ
ไปบนยังไงนะ แต่ว่ากินม่วง ใช่บ่ สั่งใจอยู่บ่ กับหมกม่วงกับเขาก็ได้ นี่วิธีปาดม่วงครับ ปาดที่เครื่องที่เลยแล้วก็หักมันออกมาทีนี้บีมันที่แตกออกมาเลย กินก็กินง่ายทีนี้
โอ้ไปเย็นแถวว่ะ
อีกเล็กน้อย มากินเข่าคืออยู่หรอก วันนี้หวานอยู่เนาะ
หวานอยู่
หวานก็น้อยน่ะน้อยแหละของเศร้า
มันบ่หวาน
อ๋อเข้ากันอีหลีว่ากินกับ คุณน้อง
โอ้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินมะม่วงกับข้าว
คือบ่คืออยู่เนาะม่วง
อยู่
หวานดีกว่าเลยเนี่ย
เอาไว้เจ้าว่าหวานดิ
เอาไปจักสองคืนน้องถึงว่ามันนะ
อืม ทางคุณมีม่วงสุกกินบ่น้อพี่น้องเอ้ย
ม่วงสุก ท่านนี่มันท่านได้สุกดีเนาะแต่ว่ามันเป็นหน่วยเฮิมเดียว หน่วยมันแบบเฮิมเดียวช่วงนี้บางม่วงออกหลองยังก็ออกแล้วแต่ว่าท่านได้สุกดีครับ
เขาออกแล้วบ่
ออกแล้วแต่ว่าทางนี้มันอันนั้น กินมาบ่เนี่ย ป้าบอก
พอแล้ว
อ๋อ
ยิ้มละ
กินไปกิน
เอาหมดละ
โอ้บอกเดี๋ยวไปกินอีก โอ้แซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้ เป็นในกับข้าวเที่ยงเฮาคือบ่มื้อนี้ มาตรฐานบ่
คืออยู่
โอ้คักเติม ไปขอบคุณพี่น้องเนี่ยที่เขามารับชม
ขอบคุณด้วยจ้าเด้อมื้อนี้มื้อหวยออกเด้
เบอร์ ได้เลขตัวไหน
7227
โอเคครับ727แต่ผู้ได้ถือกันอย่าลืม
2442
อย่าลืมนี่เนี่ย
ถ้าถูกอย่าลืมนะ
คอมเมนต์มาบอกกับพ่อ ถือหวยยายสินว่าซั่นเนาะ
เออ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย